ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา กินแล้วเนาะ อาหารเรียบร้อยแล้ว กาแฟก็มีแล้ว กิจกรรม quarantine อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องออกกำลังกายนะคะ วันนี้ก็จะมาออกกำลังกาย สไตล์ครูขนมนะคะ ก็ อยากทำอะไรก็ทำ นะคะ ไม่ได้มาสอน แต่ว่าประมาณว่า เออ ฉันพอทำอะไรได้ในห้องนี้ ฉันก็จะทำเพื่อรักษาความแข็งแรงของตัวเองนะคะ กลับไปเล่น pole กลับไปเล่น aerial อะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบไม่ลากเลือดนะคะ จะได้แบบมีชีวิตรอดกลับบ้านบ้างนะคะ เวลา เอ่อ สอนหรือว่าเวลา ฝึกเองนะคะ เวลาอยู่ในสตูดิโอ aerial เนาะ เพราะว่าไม่ได้เล่นมา สอง เดือนแล้ว แต่ก็พยายามจะแบบเหมือนออกกำลังกายเก็บแรงของตัวเองไว้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันว่าทำอะไรมั่งนะคะ ซิทอัพนะคะ สไตล์คุณครูขนม สักสามสิบที สี่ ห้า ซิทอัพด้านข้างนะคะ ใส่ซิทอัพ หาอุปกรณ์มาช่วยบ้างนะคะ อันนี้วิดพื้นนะคะ Front split นะคะ วอร์มหลัง back bend นิดหน่อยนะคะ Handstand นะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกัน อี พี ต่อไป บ๊ายบาย